ครับสวัสดีครับพบกับผมนาเบนทำไปเรื่อยตกปลานะครับ เดี๋ยวเช้านี้พามาหา เลาะตีพวกปลากระสูบนะครับ นี่เลยครับ หมายที่ผมเข้าหมายแรกก็จะเป็นคลองเชื่อมกับพวกคลองดำเนินนะครับคลองดำเนินจะอยู่ข้างหลังนู่นเลยนะฮะก็ เช้านี้ก็ถือว่าโอเคครับ น้ำสวยบรรยากาศดีครับ อากาศเย็นด้วยตอนนี้ เมื่อคืนก็มีฝนตกนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ โดนแล้ว กระสูบน้อยกระสูบน้อย ตัวไม่ค่อยใหญ่มากครับ อ่า กัดแจ็คสันคานาเดะนะฮะ นี่ครับ ครีมมันอยู่ในกระเป๋าอะ โอ้ได้แล้วครับ อ่าเรียบร้อยครับนี่ครับ เป็นกระสูบน้อยนะครับตอนเช้า ไซส์ก็แหม ไซส์เล็กนะ กัดแจ็คสันคานาเดะนะครับ ไหนวะ นี่เลย เป็นเหยื่อแจ็คสันคานาเดะนะครับ ไปเดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยดีกว่าครับไป นี่ครับโดนแล้วครับกระสูบอันนี้กระสูบครับ มาแล้วครับ โอ้โห ตัวน้อยนึงกัดยังดุเลยครับ <coughs> โอ้ใต้สะพานนี่มีตัวเสมอครับ <laughs> โอ้โห สายสวยอยู่ มีหลายก๊อกอยู่ครับมีหลายก๊อกอยู่นี่ครับ นี่ เป็นไงล่ะ กัดปั๊บเต็มเต็มเลยครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราเอาปลามาปลดกันดีกว่าครับ โอเค อ่า อ่า มาแล้วครับ อ่าสวยๆมาแล้วครับช่วงเช้าครับ ไม่กี่ไม้โดนเลย นะครับ เป็นกระสูบนะครับ ไซส์อาจจะไม่ได้ใหญ่มากครับ นี่ไซส์นี้เลย <laughs> ไซส์นี้ก็ตกสนุกแล้วครับนะครับ พอใช้ได้ครับกัดป๊อปเป็นป๊อปไซส์เล็กนะฮะ นี่เลย โอเคตัวนี้เดี๋ยวเราปลดปลาแล้วเดี๋ยวเราปล่อยแล้วเดี๋ยวไปตีกันต่อดีกว่าครับไป โอเคไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับ อุ้ยกัดเลยกัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้วโอ้โหลงปุ๊บกัดเลย เดี๋ยวไล่สายก่อนครับ เรียบร้อยครับโอ้โหลงปุ๊บกัดเลย จะโหดไปไหนเนี่ย มาแล้วครับ เต็มข้างปากเลยครับ นะครับเป็นผลงานปลาซิวยางนะครับ เต็มปากเลยนะครับเป็นไซส์แวนนะครับตัวนี้เอาไว้ ทำแดดเดียวครับ ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยครับนะครับปลาซิวยางครับ หมานมากเลย โอเค เกมสิครับเห็นกูเรียบร้อย กัดกัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้ว วิ่งออกกลางครับ วิ่งออกตรงกลางครับ โอ้ยเฮียหลุด โอ้ย เออหลุดเฉยเลย โหย กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว วิ่งอยู่ครับ อ้ายช่อนป๊อกครับ กัดโคตรเบาเลยครับ เนี่ยครับกัดปลาซิวยางครับ โอ้กัดเบามาก กว่าจะกัดแต่ละตัว โอ้เล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันครับ ตามอยู่หลายรอบเหมือนกัน นี่ครับ ผลงานปลาซิวยางนะครับ ไซส์แว้นๆ พอใจแล้วครับ นี่ตัวสองครับ เรียบร้อยครับนี่ครับ ไซส์พอได้อยู่ครับ ปลาซิวยางครับ หลักฐานเต็มปากเลย ปลดก่อน โอเค อ่าพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวใส่ในรถก่อน อ่านพลขับมาพอดีเลย
กัดผมที่กลางคลองไงฮะ
อ่ากินกลางคลองฮะ
เออกลางเลยอ่ะกลางเลย
อ่า นำหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ล็อก
ไม่รู้รถจะผ่านเราน่าจะได้
เฮ้ย กว่าจะกัดครับ ไม่ง่ายนะครับ ของที่มาไล่เก็บต่อจากคนอื่นเขา กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว โอ้ไซส์สวยครับ มาอีกตัวแล้วครับตัวนี้กัดเบาด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ กัดเบาครับตัวนี้ โห ดีว่าเซ้นคันดีครับ เลาะเลาะเลาะเก็บโดนเลยครับ เดี๋ยวค่อยๆปลดก่อนครับ กัดเป็นปลาซิวยางนะตัวนี้ โอ้โหกัดอย่างนี้หลุดยากครับ กิ๊บอ่านี่เลยครับ ช่อนคลองไล่เลาะอยู่หลายไม้ครับกว่าจะโดนครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวหาถุงใส่แล้วเดี๋ยวเราตีกันต่อครับนะครับผลงานปลาซิวยางครับโคตรมานเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับ อ้าวนี่มันหยุดผมก็เลยมาไล่ตก <laughs> ผมวนอยู่แถวนี้หลายปีแล้ว อ่ามีช่อนป๊อกอยู่นี่ตัวหนึ่งครับ แม่จอดรถปุ๊บเจอพอดีเลยดูครับว่ามันจะกัดปลาซิวยางหรือเปล่านะครับ ปลาก็เห็นเราเราก็เห็นปลาครับเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่ามุกนี้จะใช้ได้ผลไหมครับ เฮ้ยมันสนใจครับ เฮ้ยมันหันมามองเหยื่อครับแต่มันไม่กัดครับ มันหันมามองครับแต่มันไม่กัดครับ น่าจะเห็นผมด้วยแหละ อุ๊ยกัดแล้วกัดแล้วครับ กัดแล้ว นี่ครับ หลุดครับ ช่อนน้อยครับ วิ่งมาคว้ามับ เนี่ยครับ เหยื่อเป็นแผลเยินเลย ร้ายกาจจริงๆวิ่งมาใส่เลยครับเมื่อกี้ อุ้ยกัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว นะครับน่าจะเป็นช่อนน้อย เฮ้ย <laughs> กัดนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นช่อนน้อยครับ กึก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 แล้วก็ <laughs> วัดมาก็ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวลองใหม่ครับ โอ้ยเหยื่อเย็นเลย นี่ครับ โอ้โห ตัวนิดเดียวครับ นี่เลยครับ <laughs> ดุเกิน กัดปลาซิวยางครับนะครับ <laughs> ก็ดุเกิน ตัวแค่นี้เอง เหยื่อขยับปุ๊บ วิ่งสับหาเลย <laughs> นี่เป็นเบ็ดบีบเงี่ยงก็จะปลดง่ายหน่อยนี่ครับ ปึ๊บนี่ครับ ลื่นๆ หลุดแล้ว ปลาช่อนน้อยไปครับ ปล่อยไป thank you <laughs> สะบัดเบาๆก็ติด เดี๋ยวลองตีเข้าที่เดิมครับ อ๋อ มีตัวครับ มี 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 เห็นแล้วครับ เห็นนอนอยู่ริมโคนมะพร้าวครับ มีอาการครับ ส่งเหยื่อไปครับ เฮ้ย ไม่เอาวะ หรือมันขยับหนีวะเมื่อกี้ อุ๊ยกัด กัดอีกแล้วนี่ครับ อุ๊ยติดอะไรมาวะ โอ้เป็นปลาช่อนไซส์นี้เยอะครับ ไซส์ป๊อกนะครับ ติดถุงพลาสติกมาอีกแล้ว ไอกระสอบปะวะ โอ้แล้วเบ็ดบีบเงี่ยงด้วยนะ มีโอกาสหลุดสูงครับ เผลอๆนี่ดิ้นไม่กี่ทีหลุดแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยแหมตกปลาช่อนแถมกระสอบอะไรวะเนี่ย เนี่ยครับ ไอช่อนน้อยครับ ติดมากับสายกระสอบนะครับ นี่เลยครับ โหเอ้ย มันจะห้าวไปถึงไหนวะตัวแค่นี้ ยังดุอะครับ กระดกเหยื่อโดนเลย อ้าวอ้าว อ้าว จะได้หลุดไหมล่ะอย่างนี้ ชึบนี่เบ็ดมันไม่มีเงี้ยงครับ มันก็จะปลดง่ายหน่อยนะครับ ตบ ตบเด็กแว้นข้างทางไปเรื่อย ปล่อยครับปะ ปลาซิวยางนี่มันก็ดีอย่างนี้นะครับ เอาไว้ ตกปลาช่อนเล็ก สนุกดีครับ <laughs> เห็นตัวขยับเลยครับ ตอนตีแล้วเหยื่อไปพาดกิ่งไม้ อีกไม้ครับลองดู นี่ครับ มาอีกตัวแล้ว โอ้ย ตัวเล็ก หลุดเฉย <laughs> โคตรโหดเลย
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ที่ได้รับชมกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นการตัดรวมหลายๆคลิปที่ผมมีอยู่นะครับ
นะครับลองดูครับ
เนื่องจากช่วงนี้นะครับปลาไม่ค่อยกินเบ็ดเลยครับ มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ ถือว่าปลากัดยากมากครับ คลิปพวกนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมเคย ถ่ายไว้แต่ว่าไม่ได้ลงนะครับ ก็ช่วงนี้หาตัวยากครับ ก็จะมีคลิปพวกนี้แหละครับ ที่เคยถ่ายไว้แล้วไม่ได้ลงมาตัด รวมๆให้อ่า เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ได้เข้ามารับชมนะครับ ก็ตัวผมเองก็จะพยายามหาผลงานมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ลงช่องอยู่เรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ยังคอยติดตามอยู่นะครับ แล้วก็ ที่ยังคอยรับชมผมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้จะพยายามหาคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวคงต้องปิดกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ